Digital Health คืออะไรและที่มาที่ไปเป็นยังไงคะ
โครงการ Digital Health เนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่เรานำเอาดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยเข้ามาสอดประสานกับเรื่องของการดูแลสุขภาพของคนไทย
Digital Health เนี่ยหรือว่าแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะ มันจะสามารถช่วยลดแรงกดดันของบุคลากรหน้างานยังไงได้บ้างคะ
กระบวนการของ Digital Health เนี่ยจริงๆมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วนะ
โครงการล่าสุดเติมเลือดใหม่ช่วยคนไทยไม่ขาดเลือด อันนี้คือเป็นโครงการที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์นี้เลยไหมคะ
โครงการนี้ครับคือโครงการที่เราพัฒนาต่อยอดโดยนำแพลตฟอร์มของกล่องรอดตายเนี่ยมาใช้ ช่วยสภากาชาดไทยในการรับบริจาคโลหิต
หากไม่อยากพลาดบทสัมภาษณ์ของบุคคลต้นแบบอย่าลืมกด subscribe YouTube MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ